อยากทราบแนวทางในการขับเคลื่อนของเขตครับในเรื่องของทวิพหุภาษาครับท่านรอง
ครับ ในเรื่องของทวิหรือพหุภาษาเนี่ยซึ่ง เราก็ทราบกันว่าในเชียงใหม่เขต3เราเนี่ยครับมันเป็นพื้นที่ของนักเรียนที่มีกลุ่มชนชาติพันธุ์เยอะค่อนข้างเยอะเกิน 70% นะ 70% ที่เรามีนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่ง ก็หลายชนเผ่าด้วยแต่ละชนเผ่าเนี่ย ก็พูดกันเยอะว่าพูดกันภาษาที่พูดกันเนี่ยคนละภาษา นะครับอย่างลาหูก็พูดภาษาหนึ่งไทยใหญ่ก็พูดภาษาหนึ่ง ม้งพูดภาษาหนึ่งเนี่ยซึ่งมีประมาณเกือบ 17-18 ชนเผ่าเนี่ยแต่ละชนเผ่าก็พูดคนละภาษาเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งคือเราต้องให้การสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียนที่เป็นคนชุดกลุ่มชนชาติพันธุ์กับครูไทยเราเนี่ย ให้พูดภาษาให้เข้าใจกันให้สื่อสารให้เข้าใจกันจะหาวิธีการอย่างไรดังนั้นแนวทางที่เป็นทวิพหุภาษาเนี่ยจึงมีความสำคัญ สิ่งที่ทางเขตพื้นที่ทางเขต3เราเองนะพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต3เราที่คิดว่าเป็นแนวทางที่ดีเนี่ยก็คืออันแรกเลยนะอันแรกละ คิดว่าคือเราต้อง สร้างความตระหนักให้กับคุณครูนะครับสร้างความตระหนักให้คุณครูว่าคุณครูต้องมีความตระหนักในตัวเองว่าเราจะจัดการเรียนการสอนแบบไหนเพื่อให้นักเรียนกลุ่มชนชาติพันธุ์ของเราเนี่ยเกิดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระต่างๆได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องสร้างความตระหนักโดยการอบรมพัฒนาเขา อบรมแบบไหนนะอารมณ์แบบอาจจะอบรมแบบทางออนไลน์ก็ได้อบรมโดยผ่านทาง ศูนย์ต่างๆอบรมผ่านทาง มูลนิธิต่างๆที่มีการจัดการเรียนการอบรมเรื่องของทวิภาษา แล้วก็ให้เขาพัฒนาตัวเองเยอะๆครูนะครับศึกษาความรู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างต่างๆให้เกิดความรู้ให้ได้ว่าทวิภาษาเป็นอย่างไรมีรูปแบบขั้นตอนเป็นอย่างไรในการขับเคลื่อนอันนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่เป็นอันดับแรกเลยสร้างความตระหนักแล้วก็พัฒนาครู แนวทางที่2ต่อไปเนี่ย ต้องเป็นของเรื่องของเขตพื้นที่การศึกษาเองเพราะว่าเมื่อเราอบรมให้ครูแล้วพัฒนาให้ครูแล้วให้สร้างความตระหนักให้ครูนะเขตพื้นที่การศึกษาต้องติดตามต้องนิเทศติดตามตรวจสอบแล้วก็ไปดูแลให้ความช่วยเหลือตลอดว่าโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่การศึกษาเรา153โรงเรียนเนี่ยเขามีปัญหาอุปสรรคอย่างไร ที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน มีปัญหาอะไรบ้างเราก็คอยไปช่วยเหลือเขาให้ศึกษานิเทศซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะครับลงไปดูแลที่ว่าโรงเรียนต่างๆมีปัญหาอะไรไหมอุปสรรคอะไรไหมและเขตจะช่วยได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนกระบวนการสอนสื่อการสอนต่างๆเนี่ยเราลงไปช่วยอันนี้เขตเองก็ต้องให้ความใส่ใจตรงนี้นะครับแล้วประเด็นที่3นี่ที่คิดว่าสำคัญนะ แนวทางนี้คือครูเองเนี่ยในส่วนของตัวของโรงเรียนเองแนวทางนี้โรงเรียนโดยผู้บริหารเป็นผู้ขับเคลื่อนเนี่ยต้องสร้างความตระหนักให้ตัวเองละให้ครูแล้วและผู้บริหารเองก็ต้องสร้างความตระหนัก นะครับแล้วก็ต้องกระตุ้นครูให้เห็นความสำคัญของเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบทวิภาษา ผู้บริหารต้องคอยช่วยเหลือต้องคอยส่งเสริมสนับสนุนทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องส่งเสริมเรื่องไหนบ้างเช่น ถ้ามีการจัดเรียนการสอนแล้วครูเขาอยากอบรมส่งเสริมให้เขาไป ช่วยเหลือเขาไปไม่ว่าเป็นเรื่องงบประมาณก็ดีเรื่องของ สื่อการสอนก็ดีต้องทุ่มลงไปเลยผู้บริหารนะครับแล้วก็คอยติดตามตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งและผู้บริหารโดยเฉพาะเรื่องของการกระบวนการจัดการเรียนการสอนซึ่งถือว่าสำคัญ ทวีภาษาจะเกิดขึ้นได้อยู่ที่กระบวนการเรียนการสอนที่ครูต้องเอาใจใส่ครูต้องรู้ชัดว่ามันเป็นอย่างไรกระบวนการขั้นตอนเป็นอย่างไรอันนี้แนวทางทั้ง3อย่างเนี่ยไม่ว่าเป็นตัวครูก็ดีที่ต้อง เข้าใจมีความตระหนักเขตพื้นที่การศึกษาเองที่ต้องลงไปดูแลเอาใจใส่ตรวจสอบประเมินผลและผู้บริหารเองที่ต้องช่วยเหลือสนับสนุนทั้ง3อย่างนี้ควบคู่กันเนี่ยถือว่าคิดว่าเรื่องของการขับเคลื่อนเนี่ย เรื่องของการจัดการเรียนการสอนทวิภาษาจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ
และในส่วนของความมั่นใจเรื่องของการนำกระบวนนวัตกรรมทวิพหุภาษาท่านผู้อำนวยการเขตมีความมั่นใจอย่างไรในการที่จะในความมั่นใจของนวัตกรรมตัวนี้เพื่อจะยกระดับคุณภาพของนักเรียนในเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต3ครับ
ไหน ได้ ตามที่ได้ไปสัมผัสนะตามที่พอเขตได้ลงไปสัมผัสเนี่ยเราพบว่า อย่างเช่นอนุบาลป.1 เนี่ยเราไปคุยกับนักเรียนนักเรียนไม่รู้เรื่องเลยในภาษาไทยของเราที่เราคุยสื่อสารกัน เราก็หาวิธีการทำว่าจะทำอย่างไรแต่เมื่อเราไปเรียนรู้ไปศึกษาเรื่องของทวิภาษาผู้ภาษาเข้ามาเนี่ย ทางเขตพื้นที่การศึกษาเองมีความมั่นใจว่าสิ่งนี้มันเป็นแนวทางที่มาถูกทางและมาถูกทางเป็นแนวทางที่คิดว่า ภาษาที่เราหลากหลายภาษาที่มันแตกต่างกัน ถ้าเราจะใช้ภาษาใดภาษาหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยไปได้ยากไปได้อยู่นะแต่มันจะช้าขั้นตอนจะช้ามากเพราะฉะนั้นการใช้ทวิภาษาพหุภาษาเข้ามาบูรณาการในการสอนร่วมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาที่หนึ่งที่สองก็ตามเนี่ย คิดว่ามีความมั่นใจเพราะ สิ่งนักเรียนที่เข้ามาเช่นอนุบาลเขาไม่รู้เรื่องของภาษาไทยเลย เมื่อเราใช้ภาษาของเขามาควบคู่กับการเรียนการสอน เบื้องต้นเนี่ยนะเบื้องต้นเข้ามาความรู้สิ่งที่เขาได้เรียนรู้เขาจะใช้ภาษาเขาเป็นภาษาแม่ภาษาไทยเป็นภาษาที่สองควบคู่กันไปก่อนเนี่ย การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น เกิดขึ้นเร็วขึ้นเมื่อเขาอยู่ระดับหนึ่งเมื่อเขาเรียนรู้ไประดับหนึ่งแล้ว มันจะกลับเปลี่ยนเองว่าภาษาไทยจะกลายเป็นภาษาที่หนึ่งภาษาแม่เป็นภาษาที่สองได้โดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นมีความมั่นใจว่าถ้าเราใช้พหุภาษาหรือทวิภาษาเข้ามาในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยคิดว่า คุณภาพการเรียนการสอนประสิทธิภาพการสอนดีขึ้นเยอะดีขึ้นมากนะครับอันนี้นั้นเป็นความมั่นใจส่วนตัวนะแล้วส่วนหนึ่งก็จากที่ศึกษาในเรื่องของ รูปแบบการสอนของที่ภาษาก็มั่นใจว่าแน่นอนนะครับไม่มีสิ่งอื่นใดที่เราคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้โดยตรงทุกอย่าง นะครับโดยเฉพาะกับนักเรียนกลุ่มชนชาติพันธุ์กับนักเรียนที่มีความหลากหลายทางภาษาบางโรงเรียนที่เราไปพบเนี่ยพบว่ามีบางโรงเรียนมี5-6 ชนเผ่าคนละภาษาถ้าเราคิดว่าจะใช้ภาษาไทยในการสื่อสารในการเรียนการสอนอย่างเดียวกับนักเรียนอีก5-6 กลุ่มชนเผ่าเนี่ยไม่รู้เรื่องกันแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ทวีภาษาซึ่งเป็น พหุภาษาซึ่งเป็นหลากหลายภาษาเข้ามาผสมผสานเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยจะเป็นแนวทางการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน ของนักเรียนกลุ่มนี้ได้มีประสิทธิภาพและเกิดคุณภาพกับนักเรียนได้มากที่สุดมีความมั่นใจอย่างนั้นครับผม
ครับและสุดท้ายนี้อยากรบกวนท่านผู้อำนวยการช่วยฝากข้อคิดให้กับท่านผู้บริหารแล้วก็ครูที่กำลังใช้แนวทางนวัตกรรมทวิพหุภาษาในโรงเรียนอยู่ในขณะนี้ครับ
การนี้ ก็ ฝากถึงท่านผู้บริหารท่านครูและบุคลากรทางการศึกษาที่รักทุกท่านนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบทวิภาษาซึ่งทางเขต3เราเชียงใหม่เขต3เราได้ทำกันอยู่เนี่ยนะครับแม้กระทั่งในจังหวัดเชียงใหม่เราได้ทำกันอยู่เนี่ยถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งซึ่ง มีประสิทธิภาพนะครับคิดว่ามีประสิทธิภาพเพราะอะไรเพราะเบื้องต้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยนะครับเราหมายถึงเราที่เป็นคนพื้นเมือง คนไทยเนี่ยนะครับ มาจัดการเรียนการสอนให้เด็กนักเรียนกลุ่มชนชาติพันธุ์ซึ่งมีทั้งสัญชาติไทยและไม่ปรากฏสัญชาติไทยเนี่ย ก็พบว่านักเรียนกลุ่มนี้เขามีความรู้ภาษาไทยไม่ได้เลยเขาไม่มีความรู้ภาษาไทยเข้ามาเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้เข้ามาจัดการศึกษาให้กับเขาซึ่งเขาก็ถือว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งเป็นมนุษย์กับเราเหมือนกันนะครับเป็นบุคคลซึ่งเป็นมนุษย์เหมือนกับเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากฝากเราคือให้มองเขาเป็นคนมองเขาเป็นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งในสังคมของประเทศไทยเรา เราจะหาวิธีการจัดการสอนให้เขาอย่างไรเพื่อให้เขาเกิดคุณภาพเพื่อให้เขาได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบให้เขาเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนดีอยู่ในสังคมของเขาให้ได้ ผมเชื่อมั่นว่าทวิภาษาเป็นวิธีการหนึ่ง กระบวนการหนึ่งเป็นขั้นตอนในหลายขั้นตอนที่เราสามารถที่จะนำมาใช้บูรณาการจัดการเรียนการสอน กับเนื้อหาวิชาทั้ง8กลุ่มสาระของเราได้ให้มีประสิทธิภาพฝากตรงนี้ครับให้ย้ำเตือนกันผู้บริหารต้องให้ความเอาใจใส่ให้กำลังใจครูเยอะๆครูที่มาต่างถิ่น ที่ไม่ใช่ชนเผ่าเลยมาเจอนักเรียนที่พูดไม่รู้เรื่องกับตัวเองไม่เข้าใจภาษาตัวเองบางครั้งครูอาจจะท้อแท้ครูอาจจะขาดขวัญกำลังใจนะครับเพราะนั้นผู้บริหารต้องคอยส่งเสริมให้ขวัญกำลังใจเขามากๆนะครับดูแลใจใส่ครูด้วยนะครับพร้อมกับดูแลใจใส่นักเรียนด้วย นะครับพร้อมกับการไปสร้างมิติสัมพันธ์ไปทำความรู้จักกับชุมชนกับผู้ปกครองดึงเครือข่ายเหล่านั้นมาช่วยกันในการจัดการเรียนการสอนลำพังผู้บริหารกับครู องค์กรต่างๆเข้ามาช่วยด้วยจะดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะผู้ปกครองถ้าเราให้เขามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเครือข่ายกับเรา ผมเชื่อมั่นว่าการจัดการเรียนการสอนในเชียงใหม่เขต3เราโดยเฉพาะกับคนกลุ่มชนชาติพันธุ์เนี่ย นักเรียนกลุ่มนี้จะมีประสิทธิภาพนักเรียนกลุ่มนี้จะมีคุณภาพเกิดขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพนักเรียนที่ดีเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปครับก็ต้องฝากความหวังไว้กับผู้บริหารและคณะครูทุกท่านครับผม